สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ถ้ามองให้ดีนะคะ ทั้งสองพรรคนี้อยู่ในสภาพที่ไม่แตกต่างกันค่ะ นั่นก็คือการเผชิญหน้ากับภาวะเลือดไหลออกนะคะ มีทั้งบ้านใหญ่และก็กลุ่มก๊วนสสไปหาที่อยู่ใหม่ค่ะ และแน่นอนว่าพรรคการเมืองใหม่ที่อยู่ใหม่นะคะ จะต้องการันตีได้ว่าพวกเขาจะต้องได้เป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้งรอบหน้าค่ะวันนี้เรตติ้งนะคะในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ต้องยอมรับว่ากระแสดีค่ะ แต่ขณะเดียวกันค่ะก็ต้องปฏิเสธไม่ได้คะแนนที่ดีขึ้นแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเทไปที่สสระบบบัญชีรายชื่อค่ะ ส่วนพรรคเพื่อไทยเองนะคะก็มีโจทย์ใหญ่ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นการท้าทายค่ะ การมาของคุณยศชนัน วงศ์สวัสดิ์คนนี้เป็นหลานลุงของคุณทักษิณชินวัตรวันนี้พรรคเพื่อไทยเพิ่งเปิดตัว 3 แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นและเบอร์หนึ่งแน่นอนว่าต้องเป็นดร.เชน คุณยศชนันค่ะ แต่การมาของคุณยศชนันครั้งนี้ค่ะ ก็คือการประคองพรรคเพื่อไทยค่ะ ไม่ให้อยู่ในสถานการณ์ที่เสียหายมากไปกว่านี้ ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เองค่ะ กูรูการเมืองหลายสำนักก็ประเมินว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นพรรคประชาธิปัตย์นะคะ น่าจะได้สสเข้าสภาไม่ต่ำกว่า 25 ที่นั่ง คือมากกว่าเมื่อการเลือกตั้งล่าสุดปี 2566 ที่ผ่านมาค่ะ โดยในส่วนของพรรคเพื่อไทยและก็พรรคประชาธิปัตย์เองนะคะ อาจจะได้อานิสงส์จากกรณีที่พรรคส้มก็คือพรรคประชาชน กระแสเริ่มลดลง เริ่มซาลงค่ะ กลับมาที่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้เมื่อมีการเปิดตัวคุณยศชนัน แล้วก็มีการเปิดนโยบายล็อตแรกนะคะ จากนี้ค่ะก็จะมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครล็อตต่อๆไป แล้วก็ตามมาด้วยนโยบายอีกประมาณ 2 ชุดค่ะ เมื่อการเลือกตั้งใกล้เข้ามานะคะ เราก็มีรายงานว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองค่ะ เขาได้มีการกำหนดการเล่น มีการเตรียมแผนการเล่น ตั้งแต่สมัยที่คุณแพทองธารชินวัตร เธอนั่งเป็นหัวหน้าพรรคแล้วค่ะนั่นก็คือการที่ถอยนะคะ สสอาวุโสค่ะ ไปลงปาร์ตี้ลิสต์ แล้วก็ให้ว่าที่ผู้สมัครค่ะ ก็จะเน้นไปที่คนรุ่นใหม่ ซึ่งจุดนี้เองค่ะ ทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะ ภายในพรรคที่ผ่านมาค่ะ สำหรับในส่วนของพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์เองนะคะ พวกเขาก็ยังมีโอกาสที่จะทำแต้มได้เพิ่มค่ะ ส่วนหนึ่งก็มาจากกระแสของพรรคประชาชน คือพรรคส้มที่ลดลงนะคะโดยเฉพาะปัญหาการเปิดตัวแคนดิเดตนายกในส่วนของพรรคประชาชน ที่ผ่านมาปรากฏว่าคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิค่ะ เขาก็ยังไม่สามารถที่จะว้าวมากพอ ขณะที่พรรคเพื่อไทยเองค่ะวางเป้าหมายที่จะกวาดสสเข้าสภารอบนี้นะคะ อยู่ที่ 200 คนค่ะ ลึกๆแล้วนะคะ คนในเพื่อไทยเองค่ะ ประเมินแบบนี้นะคะ บอกว่า หากพรรคเพื่อไทยรอบนี้ค่ะแม้จะไม่ได้ที่1ก็ควรจะได้ที่2ค่ะเพราะไม่อย่างนั้นนะคะก็จะตกชั้นไปอยู่อันดับที่3แล้วก็อันดับที่4ค่ะโอกาสที่จะนั่งเป็นพรรคฝ่ายค้านไปยาวนานก็เป็นไปได้สูงค่ะขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เองค่ะวันนี้เขาต้องต่อสู้เพื่อวางเกมยาวนะคะไปจนถึงการเลือกตั้งรอบนี้นะคะขณะที่ตัวเลขสสที่จะมากขึ้นไม่ต่ำกว่า25เสียงค่ะก็อาจจะทำให้พรรคสีฟ้ากลายเป็นพรรคตัวแปรในการจัดตั้งรัฐบาลรอบหน้าค่ะวันนี้นะคะทั้งในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคเพื่อไทยค่ะพวกเขามีโจทย์ยากแล้วก็ท้าทายพอตัวค่ะนั่นคือการต่อสู้ในการเลือกตั้งรอบหน้าเพื่อเข้าไปเป็นรัฐบาลผสมค่ะเข้าไปเป็นเงื่อนไขที่สำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ค่ะแต่สิ่งที่เรานะคะอาจจะไม่ได้เห็นในครั้งหน้าค่ะนั่นก็คือการจับมือของพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยในยุคที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาเป็นหัวหน้าพรรคค่ะ